จริงๆเออออนว่าออนหาย
หายหน้าจากแฟนเลย
<laughs> น่าจะ เพราะว่าทุกคนอ่ะถามตลอดออนไปไหนเมื่อไหร่จะออกจากถ้ำอะไรคะช่วงนี้ออนก็เป็นจิตอาสา
ไปอยู่ถ้ำไหนมาลูก
ออก ไปอยู่ถ้ำไหนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ช่วงนี้ออนทำจิตอาสาค่ะก็เหมือนไปช่วยเพิ่งไปช่วยน้ำท่วมที่เชียงใหม่เชียงรายมาค่ะก็เลยอาจจะหายไปเพราะว่าออนก็เพิ่งถ่ายซีรีส์จบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างหนักมากๆแล้วก็แบบร่างกายเหนื่อยอยากแบบอยากพักผ่อนแต่ก็สิ่งที่เราแบบไปจิตอาสาก็ไม่ได้พักผ่อนร่างกายเท่าไหร่ก็แบบเออแต่ก็สนุกดีค่ะเหมือนแบบได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย
ทำไมเราถึง
อะไรนะคะ
ถามถึงไอ้แฟชั่นไปเดินแบบล่าสุดมาหลายคนชื่นชมความ fierce ของเรา
รอริอล
เป็นไงคะเล่าหน่อย
อ้าวกาลิเล่ <laughs> ไปแล้วเขินเขินนิดนึงก็คือเหมือนเจเขาให้ผมแดงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็เขินเขินไม่เคยเดินแบบงานเนี้ยเป็นงานแรกที่ออนเดินแบบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบก็สนุกดีออนไม่เคยเดินแบบมาก่อนก็เลยแบบ
แต่ inner เรามืออาชีพมากนะ
บ้าแม่ก็ธรรมดา
จริงๆตื่นเต้นไหมตอนนั้น
มาก คือตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วออนก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ นางแบบมันต้องแบบยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาแบบอยากให้เดินแบบ joy ๆไปเลย สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเป็นโจทย์ขายผมเงี้ยแล้วก็แบบอ่ะไป
พัดลมกุยกลายผม
พัดลมกุยกาย คือแบบเรารู้ช็อตว่าบล็อกนี้มาปุ๊บหันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อมนานไหมกว่าจะได้ดู
เออซ้อมเดินเออแค่รอบเช้าค่ะใช่ใช่ก็ prelim เลยอะไรเงี้ยก็งงๆเออ
เป็นไงครับการเดินแบบครั้งแรกติดใจเลยไหม
ก็อยากเดินอีกแต่คิดว่าแบบเตี้ยไปหน่อยอาจจะแบบ <laughs> อยากสูงกว่านี้อะไรอาจจะเหมาะสม
เราเป็นนางแบบแบบเป็นสไตล์มินิมอลไง
อ๋อก็ได้อยู่เนาะสไตล์มินิมอลแบบมินิ
เออ
ไปหนูก็ตันดิแม่คนอื่นเขาก็สูงเพียวเนาะ
แต่คนก็ชมว่าเออนี่แหละหุ่นแบบนี้แหละมัน fierce
แบบแซ่บๆเลย
เออ
เออเป็นแบบยุคใหม่ใช่ไหมแบบเนื้อหนุบหนับได้
อันนี้คือตั้งใจให้มันเราเป็นลุคนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะสีแดงเป็นตัวแทนแบบสีแบบเซ็กซี่ร้อนแรงอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือน beat เดินมันก็สนุกเหมือนเราเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าแบบ ไม่หรอกคนแรกเปิดตัวแรงมากน้อง
อ๋อเราก็ออกไม่ได้
น้องเมจิน้องเมจิแรงมากคือเขาตัวเล็กแล้วเขาแบบเดินสับๆเราก็แบบเอาเดินคนสุดท้ายเครียดแหละอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบต้องสู้
แฟนคลับก็เลยนี่แหละทางเรา
inner ใช่มันเป็น inner ที่ไม่ยอมแพ้ inner เด็ก BNK มันแบบใส่เลือดข้ามไม่ตายใช่
งั้น
เขาทำไมเพิ่งหาตัวตนนี้เจอ
ก็คิดอยู่แล้วก็หลังจากไม่มีใครจ้างอีกเลย
ถ้ามีแต่ถ้ามีมาก็ยังได้อยู่
มีมาได้อยู่ค่ะยินดียินดี
หลังจากนี้ก็คือต้องไปฝึกเดินเลยไหม
ฝึกเดินเลยเหรอคะ
ฝึกเดินเผื่อมีคนจ้างไง
เอาดีดังนั้นนางแบบ
เผื่อมีคนจ้างมาอีกไงเขาเห็นไง
แม่เอางี้ถ้ามีจ้างมาหนูฝึกเดินเลยอะ
เขาบอกว่าแบบเนี่ยจากทางนี้แหละหุ่นแบบเนี้ยที่ใช่ด้วยเขาชื่นชมความของเรา
จริงป้า
มีในคอมเมนต์ ยังไงนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดียินดียินดี
นั่นแหละรู้สึกไงบ้างที่แบบคนก็ชื่นชมเราในอีกลุคแบบนี้เลย
อีกลุคหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่แฟนคลับยังไม่เคยเห็นมาก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบตอนนี้เหลือที่อยู่ไม่เคยทำก็คือน่าจะนางเอก MV ยังไม่เคยจริงๆมีแต่ MV ตัวเองใช่ไหมนางเอกยังเหลืออย่างเดียวในวงการบันเทิงแหละแบบดีเจ เหลือนักข่าวแบบนี้
อ๋อ ยังไม่เหรอ
แย่งอาชีพหลอกเล่นอะไรค่ะแต่ก็ดีค่ะก็สนุกดีแบบ เปิดเวใหม่ๆบ้างได้ลองทำสิ่งใหม่ๆบ้างค่ะแต่ก็อาจจะหายหายไปบ้างแต่ก็เดี๋ยวจะกลับมา
เลือกงานยังไงพอแบบเราออกมาดูแลตัวเอง
เรื่องงานดูแลยังไงถามผู้จัดการเลยค่ะแบบดูแลยังไงนะคะ
การเลือกงานของเราอะไรเงี้ยเราจะแบบทำในเวไหน
ก็ออนก็เลือกตามที่มันตามความเหมาะสมค่ะแล้วก็ดูตามที่เวลาที่เราว่างแล้วก็เวลาที่เหมือนเราสบายใจที่จะทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติถ้างานใดเนี่ยยังไม่พร้อมอะไรก็อาจจะแบบยังไม่ได้ทำอะไรประมาณเนี้ย
มีงานไหนที่ติดต่อมาแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยหนูยังไม่พร้อมเลยอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆก็มีอยู่หลายงานค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกคอนเซปต์เรื่องงานไม่เลือกงานไม่ยากจนก็ยังคงเดิมก็ยังคงเดิมอยู่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
แต่การที่เราเลือกงานทำให้งานเราน้อยลงหรือเปล่าออนเลยแบบแฟนๆเลย
ก็อาจจะจริงแต่ช่วงนี้วงการบันเทิงก็ค่อนข้างแบบเบาๆปะคะใช่ไหมเรื่องปกติเหมือนหนูก็คุยกับพี่ๆในวงการเหมือนกันอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบเงียบๆตอนนี้ก็คือเอองานไหนมาก็รับเถอะอะไรเงี้ยค่ะ
เงียบ เงียบ
เหมือนงานมันน้อยลงไหมรู้สึกของเรา
ใช่ใช่ใช่แบบในหลายๆคนด้วยแล้วก็ในหลายๆภาคส่วนด้วยค่ะอาจจะด้วยแบบ เออมันก็แบบมันก็กระทบกันหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆไม่ได้แบบเรื่องงานอะไรแบบเยอะแยะมากขนาดนั้นค่ะเป็นคนแบบคุยง่ายๆค่ะแล้วก็แบบเอาเลยจบ
มองอาชีพที่สองไปบ้างไหม
อาชีพที่สองใช่ไหม มองออนอยากทำแบบธุรกิจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าก็ยังไม่รู้จะทำอะไรอยู่ดีอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่เครียดอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็เขียนหนังสืออยู่ค่ะ ใช่ใช่ตอนนี้เขียนหนังสืออยู่แบบดองดองไว้ซึ่งมันมีเล่มที่เขียนมาแล้วประมาณ5 ปีก็ยังไม่ on air ยังไม่สำเร็จอีกเรื่องก็จะเริ่มเล่มใหม่แล้วก็เลยก็ยังแบบ โบโบเบ้เบ้อยู่อ่ะแม่เป็นกำลังใจให้ด้วย
ยังเป็นนักเขียน
เออนักเขียนก็
อยากทำหลายอย่างนะเนาะ
เป็นอาชีพ เป็นเออรายได้เสริมไหมอะไร
เออเป็นช่วงกำลังหาตัวตนว่าตัวเองชอบ
ใช่เหมือนช่วงนี้กำลังค้นหาความหมายของชีวิตค่ะก็จริงๆอยากทำแบบ deep talk อะไรที่มันเป็นแบบ เราโตขึ้นด้วยแล้วก็เราเจอคนเยอะด้วยมีประสบการณ์ที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันมุมมองที่มันแปลกไปที่มันแบบเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่เราเด็กๆเนาะอะไรเงี้ยเราก็จะมีมุมมองอีกแบบนึงเราเจอเรื่องแบบนี้มาทำไมออนถึงยังเป็นออนอยู่ทุกวันนี้อยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็แอบรู้สึกว่าถ้าตรงนี้แชร์ได้ก็น่าสนใจเพราะแอบเจอคนเยอะมากๆค่ะในช่วงนี้
งานโกอินเตอร์งานต่างประเทศติดต่อ
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างแต่ก็มีคุยแต่ว่าก็ยังคุยดีลกันอยู่
เป็นหนังหรือเป็นอะไร
อายา เป็นแบบเออก็ผู้ใหญ่คุยกันอยู่ค่ะเป็นแบบอาจจะซีรีส์เล็กๆหรือเปล่าอะไรกันค่ะ
ก็อยากแต่อาจจะได้เห็นออนในผลงานของต่างประเทศ
ใช่ ใช่แบบโอ้ยสาธุอาเมนสาธุอาเมนให้หมด
อย่างล่าสุดก็ไปพักผ่อนมา
ได้ อะไรนะคะ
ไปพักผ่อน
ใช่คือ เออที่เหมือนลงเที่ยวจริงๆคือไปจิตอาสานะคะแบบใช่ช่วยเหลือออนเพิ่งไปช่วยน้ำท่วมมาค่ะที่เชียงใหม่เชียงรายก็ค่อนข้างหนักมากแต่ว่าข่าวตอนนี้ก็เริ่มแบบเงียบๆแบบไม่บูมแล้วเนี้ยแต่ว่าความลำบากแล้วก็คนที่ต้องการความช่วยเหลือคือเยอะอยู่มากๆเลยจริงๆค่ะอย่างเชียงรายมันเป็นพื้นที่ที่มันกว้างใช่ไหมคะเรายังแบบไปขุดดินลอกท่อได้อย่างสบายแต่แบบเชียงใหม่มันชุมชนแออัดอะค่ะแล้วก็มีหลายชุมชนกระจุกกระจุกกระจุกแล้วพอน้ำมาเถี่ยมันเหมือนเป็นแอ่ง แล้วกว่าน้ำระบายเสร็จพอน้ำระบายถ้าเราไม่ขุดท่ออย่างเงี้ยน้ำก็ท่วมใหม่อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบยังต้องทุกวันนี้คนยังต้องการความช่วยเหลืออยู่มากๆเลยค่ะก็เดี๋ยวกะจะบินกลับไปช่วยอีกรอบหนึ่ง ใช่
เอาขอถามนิดนึงพอเรามาดูแลตัวเองได้สักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ เรื่องงานเรื่องอะไร
อ๋อก็รู้สึกปรับตัวได้มากขึ้นค่ะ ตอนแรกก็มีความแบบกังวล
อืม
กังวลเพราะว่ามันเหมือนแบบเราออกจากรังอะเนาะมันเหมือนแบบรังที่เหมือนเป็น safe zone ของเรามาเสมอเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่ออกมาก็รู้สึกขอบคุณเสมอที่เหมือนแบบเออค่ายเราดูแลเราจริงๆว่ะอะไรเงี้ยถึงแม้ตอนนั้นเราอาจจะแบบเอ๊ะเด็กๆกันเนาะเราก็จะแบบเอ้ยค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเลยแต่พอเราออกมาดูแลตัวเองได้ออกมาดูแลเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นความแบบ เออทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดแล้วมันเป็นอะไรที่มันแบบ ยากเหมือนกันในการที่ดำเนินที่จะดูแลตัวเองหรือว่าเปิดกิจการอะไรสักอย่างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของออนก็ฟรีค่ะก็เหมือนแบบเพื่อนอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่จะผู้จัดการเดิมหรือผู้จัดการใหม่หรืออะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบเป็นการเปิดโอกาสอยู่ดีคือเราไม่ได้แบบทับโอกาสกันอะไรเงี้ยแต่ว่าออนก็ไม่ได้เป็นคนออกมาพูดว่าแบบเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันก็ทำให้เราทำงานหลากหลายมาก
ใช่ด้วยค่ะแต่ก็เหมือนแบบไม่ได้อยากเคลมว่าเฮ้ยฉันคือเจ้าของค่ายเพราะจริงๆแล้วใครก็สามารถทำได้เหมือนกันดาราหลายคนก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยเป็นแบบสิ่งที่โตขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบ ท้าทายในการที่จะ manage คน manage งานในการดิวคนดิวงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบก็โตขึ้นจริงๆค่ะโตขึ้นแบบอีก step โดยที่เราแบบไม่รู้ตัวมาก่อนอะไรประมาณนี้
เหนื่อยขึ้นได้ไหม
มากหนูว่าจริงๆที่หนูหายไปเพราะเหนื่อยก็เลยแบบไปช่วยคนอื่นเยอะแยะอะไรเงี้ยแต่ว่าสนุกค่ะแบบมันเป็นความเหนื่อยที่พอมันได้เรียนรู้อะไรเหนื่อยแต่แบบคุ้มค่ากับการที่เราได้เรียนรู้สิ่งนั้นเลยค่ะมันก็แบบก็โอเคกับชีวิตแล้วเดี๋ยวเราคนเรามันอายุมันสั้นนะแม่มันแบบเดี๋ยวเราก็ตายแล้วเราจะแบบ เราก็ทำในสิ่งที่เราโอเคดีกว่าอะไรเงี้ย
พอต้องมาทำเองมันเหนื่อยกับการบริหารจัดการคนด้วยไหมคะ
มากเรื่องแบบระบบหลังบ้านหน้าบ้านเอาจริงขอบคุณผู้จัดการมากคือถ้าไม่มีเขาคือหนูตายแล้วแบบมีแบบเรื่องโดนโกงมีโอ้สารพัดรูปแบบ
เจอไหมเจอยัง
โดนโกงนี่
โอ้ยเรียบร้อยค่ะ
ยังไงเล่า
ยังไม่ได้เงินคืนเลยแต่
โดนโกงนี่เรื่องอะไรอ่ะ
เล่าสิ
เรื่องโดนโกงอุ้ยเล่าได้หรอแม่
ยังไง
โอ้อย่าพึ่งเลยใช่ไหมเออ
อ่ะ แต่มันเป็นประสบการณ์
เผื่อเราจะได้กระทุ้งให้เขาแบบ
ใช่แต่ เออก็เออเราก็เด็กตาดำๆอย่าทำอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันเรื่องการจ้างงาน
ไม่ค่ะก็เหมือนก็คนรู้จักกันเนี่ยแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบอาจจะเชื่อใจมากไปหน่อย
อืม
ใช่ค่ะแต่เออแต่ทุกวันนี้ก็ เออถ้าจะบอกเป็นก็ไม่ได้อยากปล่อยผ่านแต่ก็อยากจะปล่อยผ่านเหมือนกันในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้มีการคุยทักไปหาเขาไหมว่าเราจะต้อง
ก็พยายามคุยดีๆในทุกทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่รู้ว่าก็ อาจจะปล่อยเขาไปหรือเปล่าหรือยังไงดี อะไรนะคะ
จำนวนเงิน
อ๋อค่อนข้างเยอะอยู่
เป็นหลักแบบหลักล้าน
ก็เกือบเกือบอยู่ถ้ารวมๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
แสดงว่าหลายหลายครั้งเหรอ
ก็เป็นหลัก
ใช่ไม่หรอกค่ะแต่ว่า <laughs> มาทีเดียวแต่ว่าก็ดำเนินคิดว่าดำเนินการในแบบของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะใช้กฎหมายเข้ามาให้เขา
จริงๆเดี๋ยวเขาก็คงคืนแหละ
คิดว่าคุยคืนแต่ช้าหน่อย
อาจจะช้าหน่อย
อาจจะช้าหน่อยอาจจะผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อยากฝากอะไรผ่าน
ไม่หรอกแต่ว่า มันไม่อยากจะฝากว่าคงไม่น่าจะมาตามหรือตามอยู่
เออ
<laughs> ก็เออขอให้มีชีวิตที่ดีนะคะ
เราจะทำบุญขนาดนั้นเลย
ก็คือเรา เออ เราดูเหมือนก็ทำใจอยู่นะ
ก็ทำใจมาระดับหนึ่งอะแม่เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ให้ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะเออ
แล้วหลังจากนี้เรามีแบบเหมือนมาตรการตัวเองว่ารับงานยังไงไม่ให้เกิดประวัติซ้ำรอยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อจริงๆเรื่องรับงานจริงๆก็แบบ ระดับหนึ่งอยู่แล้วแบบสแกนมาแล้วระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่งานที่ติดต่อมาก็แบบดีอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรที่มันแบบหมิ่นเหม่เลยที่มันแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ากลัวก็ปัดตกไปตั้งแต่แรก
ที่โดนก็คือคนไว้ใจได้
ใช่
คนไว้ใจได้
เออ
แสดงว่า
ขออนุญาตแบบรูดซิปปากผู้จัดการมองแล้ว
เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะใช้คำนี้เหมือนทุกอย่างคือให้คิดมากขึ้นดีกว่าค่ะหมายถึงแบบทุกอย่างที่มันแบบเราคิดว่ามันแบบเอ้ยมันสวยหรูแบบมันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วมันแบบอาจจะมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่มการระมัดระวังในการทำสัญญาอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยากบอกอะไรเขาไหมอยากบอกอะไรเขาไหม
ค่ะใช่ อยากบอกอะไรไหมก็ ขอให้นอนหลับฝันดี
ไม่เอาเงินคืนเหรอ
ก็ถ้ามีก็คืนถ้ายังไม่มีก็คืนเถอะ
<laughs>
เราก็ลำบากกันหมด
มาผ่อน
ไม่มีใครไม่ลำบากแต่ว่า
มาผ่อนได้
มาผ่อนก็ดี <laughs> ผ่อนได้เราไม่ว่าแต่ว่าก็คืนบ้างจะได้นอนหลับฝันดีเพราะเชื่อว่าเขาก็ไม่มีความสุขหรอกคนที่แบบโกงไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จริงๆส่วนตัวแบบขนาดเราขโมยของเล็กน้อยอะเรายังรู้สึกผิดในใจเลยอะเออมัน
ได้ถามเพื่อนๆไหมคะมีใครโดนเหมือนเราไหม
ก็มีค่ะก็พยายามตามๆกันอยู่
อ๋อเป็นกลุ่มก้อนไม่ใช่เราคนเดียว
ใช่ใช่ใช่ ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเอาใส่ให้
ใช่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะตาลาวิกเคลื่อนหรือเปล่า
ได้อยู่
<laughs> ใช่ค่ะ